ว้าวนี่ฮะ บรรยากาศครับพี่น้อง ลมก็มา ลมเย็นๆครับ มาพร้อมฝนครับมาแล้วครับวันที่8 เมษายนครับผม พิกัดที่เทศบาลเมืองสุรินทร์ครับนี่พร้อมฟ้าร้องครับ
คุยเลยถ่ายรูปหอมตกแน่
ถ่ายให้หน่อยแล้ว ได้จะได้สวยๆช่วย บรรยากาศครับ ฝนตกเมืองสุรินทร์ครับพี่น้อง ตกตกหยุดหยุดครับไม่ต่อเนื่องครับเนาะนะฮะถือว่าตกตกหยุดหยุด วันนี้จะไปส่งของต่างอำเภอ โอ้ย ไม่ไหวครับพี่น้อง ไม่ไหวครับไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์ถ่ายคลิป ไม่กล้าไลฟ์หรอกช่วงนี้
มาไม่ว่าไร
ไม่กล้าไลฟ์เนี่ยกลัว <laughs> โอ้นี่ครับ อ่ะถือว่าเย็นสบายเนาะนานๆตกที นานๆตกทีครับเย็นสบายอากาศดี
น่าจะอยู่แล้ว
ไม่หยุดเลยเฮียนะ ยิ่งพูดยิ่งมาครับเนี่ยมาแล้วมาแล้วพี่น้อง หนักขึ้นเรื่อยๆเอาแล้วเอาแล้ว ไม่ได้กลับ อ่ะเข้าข้างในเนี่ย
ไม่ได้หรอกครับ พวกว่ามีมันเปียกน้ำไปเลย พวกนี้ถูกน้ำมันเสร็จเลย
นี่ครับวันนี้ครับไม่แน่พี่น้องเนาะ สุรินทร์เราได้ตกประมาณชั่วโมงหนึ่งไม่แน่พี่น้องท่วมได้เหมือนกัน อ้าว ชะล่าใจไม่ได้ครับเทศบาลเมืองสุรินทร์นะครับ ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ ท่วมง่ายที่สุดครับจุดของพวกเรา จุดนี้ถือว่าง่ายสุดโก้โก้ยกขึ้นเลยโก้ เดี๋ยวหามขึ้นเลย
ว่ามี
มันดูกระเทียม
ยาก่อนนะคะ
รถติดเลยแหละครับพี่น้อง เนี่ย พอฝนตกเข้ามาหน่อยก็รถติดเลย แต่ไม่แน่พี่น้องเนาะ เรื่องของน้ำท่วมเนี่ยไม่แน่ครับ โอ้แต่เป็นไปได้ยากนะเพราะว่าไม่ตกมาตั้งแต่ เปิดปีใหม่มาไม่ตกเลยยังไงน้ำก็ไม่พอได้ท่วมหรอกครับ
โอ้ยน้ำห้วยเยอะหน่อย
เยอะไหม นี่ฮะ ฝนกระหน่ำเทศบาลเมืองสุรินทร์ครับพี่น้อง
ดีเทศบาลล้างนะ
เมื่อกี้ รถคว่ำอยู่ตรงนั้นเกลือเต็ม
กำลังล้างอนุสาวรีย์พอดีเลยไม่ต้องล้างละ
ไปแล้วเนี่ย
ไปเหมือนกัน
ครับครับครับขอบคุณมาก ขอบคุณที่แวะมาซื้อของพวกเราขอบคุณมากมาย ว้าเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆพี่น้อง สู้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 อ่ะ สู้สู้ครับลูกค้าเราก็ขอบคุณลูกค้าเลย เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว ตอนนี้งานช้างครับ เละตุ้มเป๊ะพี่น้องดูครับดู
ไม่ไปก็ไม่มีไม่ยอมหยุดแน่เลย
โอ้ โอ้ดูครับ นี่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  แป๊บเดียวเห็นผลพี่น้อง ไม่แน่ครับได้ต้องขยับรถออกแล้วครับแป๊บเดียวครับพี่น้อง น้ำขังแล้วนะครับ สุรินทร์นี้ ท่วมง่ายครับพี่น้องตกยากท่วมง่ายครับ หน้าบ้านเรานี่ ของแท้เลยนะครับ โอ้ทั้งลมพี่น้องทั้งลมทั้งฝนเลยครับ น่ากลัวมากครับ ก็จะไปย่างลากไอ้30 บาทเขาข้างในแน่ เดี๋ยวพี่กลัวล้มแขนรถพี่ ลากเข้าทั้งหมดเลยเหรอลากเข้าไอ้30อ่ะ เออลากกันลากเข้าเลย ไอ้นั่นด้วยโก้โก้ไปไอ้ปลาทูด้วยเหรอ ไม่ได้ โอ้น้ำขังแล้วครับพี่น้องแป๊บเดียวน้ำขังแล้ว ดีใจครับต้องทำคลิปไว้พี่น้องต้องถ่ายไว้ครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้ลมพี่น้องลมด้วย นี่ครับไม่ได้ว่ามาแต่ฝนครับมาทั้งลมครับพี่น้อง โอ้โห ดูครับลมแรงครับ เฮ้ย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 